Hi everyone.
สวัสดีค่ะครูส้มนะคะ
I'm Teacher Lyra.
ค่ะวันนี้นะคะครูส้มและ Teacher ไลล่านะคะ จะพาทุกคนนะคะมาชมกิจกรรมนะคะใน art ของเรานะคะของ KT/T ค่ะนะคะในสิ่งที่ครูส้มทำขึ้นมากับ Teacher ไลล่านะคะ ในธีมของเราก็จะเป็นเน้นจากวัสดุธรรมชาติ และเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ แล้วเรื่องความชอบให้เด็กๆนำอุปกรณ์มาจากบ้านนะคะ เป็นวัสดุที่เหลือใช้ต่างๆของเด็กๆนะคะ แต่ชิ้นงานนะคะแต่ละชิ้นนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ สิ่งที่ครูส้มนะคะ ประทับใจและชื่นชอบและเด็กๆจะมีสมาธิในการทำมากที่สุดก็คือชิ้นนี้นะคะ โดยใช้ไหมพรมนะคะ สร้างสรรค์ออกมาเป็นรูปร่างลักษณะดอกไม้นะคะ เด็กๆก็จะมีจินตนาการของเขาก่อนที่เราจะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะให้เด็กๆวาดภาพก่อนลงในกระดาษ เสร็จแล้วเขาก็จะคิดจินตนาการของเขาว่าไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวภูเขาต่างๆ แล้วก็ผลงานที่ออกมาแล้วประทับใจนะคะ ก็คือผลงานชิ้นตรงนี้นะคะ ที่เด็กๆเป็นคนทำคือดอกไม้นะคะทำมาจากไหมพรมค่ะ
Okay, so as for me, the art that I like the most is this one. It's made of straw, and since my kids loves animals, so yeah, we made this one. But actually, I helped them. I just only helped them with sticking with glue because you know it's hot. Yeah, but they're the one who cut these straws, and yeah, here it is.